'Cause you got me holding, holding.
สวัสดีครับผม TRDCH นะฮะและนี่ก็คือเกม GTA SANOnline Serve Serious of Life นะครับผมก็คือเป็นเซิร์ฟ RP เกือบ 100% เลยนะฮะหรือว่าจะเรียกได้ว่า 100% เลยก็ได้นะ เพราะว่าเป็น GTA เซิร์ฟผมเองนะ ผมเป็นคนสร้างขึ้นมากับน้องไนท์นะฮะ หรือว่าแอดมินไนท์นั่นเองนะ ผมรู้จักกันก็เลยทำเซิร์ฟด้วยกันนะครับ ใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะครับ ก็มาเล่นได้นะครับ ก็มี ลิงก์นะฮะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถโหลดได้มีทั้งตัว APK ตอนนี้ใช้ APK 3.9 นะฮะมีทั้งตัวเต็มตัว Lite นะฮะ APK สามารถโหลดได้จากใน Mega และก็ทั้ง Google Drive เลยนะฮะแล้วแต่คนสะดวกนะครับผม ใครที่โหลดใน Google Drive ไม่ได้ก็โหลดใน Mega เอาก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมารีวิวเซิร์ฟกันนะฮะดูนะ อันนี้ตอนผมเป็นตำรวจอยู่นะ ผมเพิ่งออกจากลีด นี่ครับ ระบบรถ donate นะครับ ก็มี NRG 500 นะ คือถ้าเกิดว่า เข้าเซิร์ฟมาวันแรกจะได้ VIP 1 นะครับ ดูอันนี้รถโดคันแรกนะฮะมาดูรถโดคันที่2นะฮะ คันที่2เป็นคันนี้นะฮะเป็นรถที่แบบแรงมากนะเดี๋ยวเราจะมา test กันว่าเท่าไหร่ มีแค่พวกอาวุธระยะใกล้ก็คือพวกไม้เบสบอลอะไรพวกนี้นะฮะ มีดกระบอง ไม้กอล์ฟอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าที่กำลังจะเพิ่มเข้ามาก็คือปืนพกนะฮะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมชิงของกลางนะครับ หรือว่ากิจกรรมนั่นแหละครับชิงของกลางจากตำรวจนะครับ เห็นไหม VIP 3นะฮะวิธีเติม VIP นะให้ทัก Facebook มาหาผมเลยก็ได้ตรงๆเลย หรือว่าจะทักหาแอดมินไนท์ก็ได้นะครับ เป็นเซิร์ฟ Serious Of Life นะ เป็นเซิร์ฟ roleplay 100% นะครับ ใครไม่ roleplay อาจจะโดนแบนได้นะครับ เพราะว่าเตือนแล้วนะว่า เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ roleplay 100% นะฮะ แล้วก็เวลาตั้งชื่อเข้าเซิร์ฟนะฮะ ต้องตั้งชื่อให้ roleplay ด้วยนะฮะ ก็คือดูอย่างผมชื่อดูชื่อผมเห็นไหมครับ นี่ฮะ เจมชูดนะฮะนายเจมนามสกุลชูดนะฮะ ก็ต้องตั้งชื่อ roleplay กันด้วยนะครับ กฎหมายของเซิร์ฟก็มีอยู่ในกลุ่มนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้วยนะฮะ รถ donate ก็มีหลายคันนะฮะ รวมถึงฮอด้วยนะครับ แล้วก็จุดเก็บใบกัญชานะฮะแล้วก็จุดเก็บโอเปียมจุดเก็บน้ำมัน หรือจุดเก็บกระท่อมนะครับก็จะปิดไว้นะไม่บอกนะครับ เพราะว่า roleplay 100%นะฮะจะไม่บอกจุดเก็บพวกนี้นะฮะให้ไปหาเองจะมีคำใบ้อยู่นะฮะอย่างเช่น เนี่ยครับกด Y GPS นำทางนะฮะ แล้วก็อาชีพผิดกฎหมายเห็นไหมฮะ เงินจะมี เงินมีงานเยอะอยู่นะฮะประมาณ5งานนะสำหรับงานผิดกฎหมายนะครับลองดูกัญชาปุ๊บเห็นไหมฮะเขาจะใบ้จุดเก็บกับจุดขายนะฮะดูจุดเก็บอยู่ชนบทสูงอยู่แถวพื้นที่กว้างมีกังหันลมนะฮะจุดขายก็คือทุ่งหญ้าบนเขาใกล้สะพานสีแดงนะฮะ เรามาดูจุดอื่นบ้างนะ เช่นจุดเก็บโอเปียมนะครับ มีบ้านทรุดโทรมอยู่บนเขาสูงในเมืองทะเลทรายมีก้อนหิน2ลูกมองไปจะเห็น จะมีมองลงไปจะมีเขื่อนน้ำ จุดขายโอเปียมนะฮะเป็นแท้งน้ำมีเสาสีแดง มีเสาแดง เมืองใดเมืองหนึ่งณดินแดนทะเลทรายก็ จุดขายทั้งจุดขายทั้งจุดเก็บน่าจะอยู่ในเมืองลาสเวนทูรัสนะฮะก็คือเมืองทะเลทรายหรือเมือง LV นั่นเอง ทั้งลิ้งโหลด ลิงก์ กลุ่ม Facebook ของเซิร์ฟผมจะทิ้งไว้ให้เลยนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ